จันเพ็ญวิไลกุลนะคะ สวนอินทผลัม จันเพ็ญค่ะ สวนของเราตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยฝาง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้เราจะพามาชมอินทผลัมสวยๆ รสชาติดีๆนะคะ ของที่สวน เราใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ ที เนี่ยบำรุง ต้นแล้วก็ผลมาตลอดเวลา สาม ปีที่ผ่านมานะคะ คือผลผลิตของเรา ปีนี้เป็นปีที่สามที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ ที ควบคู่กับตัว อะมิโนเรสนะคะ อะมิโนเรสช่วยเรื่องผลสีสัน ให้สวยงามนะคะ รสชาติหวานกรอบนะคะ แล้วก็ตัวอะมิโน บลูช่วยป้องกันเพลี้ยไฟลายแดงแมงมุมแล้วก็ด้วงนะคะ อินทผลัมจะมีแมลงรบกวนก็คือด้วงนะคะ ซึ่งช่วงที่เราใช้ตัวอะมิโนในการบำรุงผลเราก็จะใช้เคมีไม่ได้นะคะ ที่สวนจะไม่ได้ใช้เคมี ช่วงที่มีผลผลิตก็จะใช้ตัว กลุ่มอะมิโนบลูป้องกันด้วง อะมิโนแบล็กป้องกัน เชื้อรานะคะ ระบบรากแล้วก็ระบบใบของอินทผลัมจะมี โรคของเขาก็คือตัว ราสนิม เราก็จะใช้ตัวสามตัวนี้พร้อมด้วยตัว โฟร์ ที นะคะ จะไม่ได้ใช้เคมีในช่วงที่ผลผลิตของเรามี เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคแล้วก็ตัวผู้ใช้เอง ซึ่งที่สวน จันเพ็ญจะเป็นคนดูแลฉีดฮอร์โมนเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความปลอดภัยของตัวผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภคก็สำคัญนะคะ เพื่อความปลอดภัย ของผู้บริโภคเราจำเป็นต้อง เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย ซึ่งก็คือตัว โฟร์ ที แล้วก็กลุ่มอะมิโนทั้งสาม